วันนี้นะคะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า
ช่องลงพานทองใจดีนะครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ The King Barber เนาะ
King Barber
บ้านหนองหลุบ
ทางลง
ค่ะ ให้น้องคิงเล่าให้ฟังว่าเป็นมายังไงได้มาอยู่ขอนแก่นก่อนหน้านี้น้องคิง The King Barber อยู่ที่ไหนครับ
เอ่อเมื่อก่อนนี้อยู่ที่บางแสนครับ
ครับ
ชลบุรี
ชลบุรีกี่ปีที่อยู่ที่นั่น
เอ่อถ้ารวมๆก็มาแปดปีเนี้ยครับแปดปีที่แล้วใช่ครับ
แปดปี
ปี
ค่ะโหนานมากเลย
อืม
แล้วก็คราวนี้ก็ได้เปลี่ยนไม่อันนี้ไม่ได้เป็นการขยายสาขา
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็คือย้ายมาที่นี่เลย
ใช่ครับ
ค่ะถ้าใครเป็นลูกค้าประจำที่บางแสนถ้ามีโอกาสได้มาขอนแก่นก็มาใช้บริการที่นี่เนาะ
สาเหตุย้ายส่วน
ครับ
ค่ะ
มากก็จะเป็นโควิดเนาะ
ใช่ใช่
ช่วงโควิด
เอาแล้วลูกค้าลูกค้าบางแสนกับลูกค้าที่นี่เป็นไงคะต่างกันไหมน้องคิง
อ๋อต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะเพราะว่าที่นู่นก็จะมีวัยรุ่นซะส่วนใหญ่
วัยรุ่น ค่ะค่ะ
ประมาณหนึ่งใช่ครับที่นี่ก็จะเป็นคนชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะ
ชาวพื้นที่
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิด target ที่ที่คิงมองเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรซะมากกว่า
พื้นที่
อื
เพราะว่าเขาก็จะมีเขาจะเข้าใจใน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 ความเป็นของ
มค่ะ
King Barber อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
มันไม่เหมือนร้านตัดผมธรรมดาเนาะ
ได้ครับใช่ครับ
อืม
ความแตกต่างของ King Barber กับที่อื่นอยากให้คิงเล่าให้ฟังว่าจุดเด่นของเราคืออะไรคะ
มันจะแตกต่าง
ก็คือร้านเราจะแต่งแบบเรียบๆแต่ดูแพง
ค่ะ
ครับราคาก็ไม่ไม่ได้แพงอย่างอย่างอย่างที่คิดอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากรู้สึกว่าอยากเนี้ยบอยากมีสไตล์อยากเปลี่ยนลุคอะไรก็มาที่นี่ได้เลย
มาที่นี่ได้เลยแล้วก็
ใช่ครับ
เห็นว่าออกแบบทรงผมให้กับลูกค้าด้วยสมมติลูกค้าไม่มีทรงผมมาเลยในดวงใจแล้วเดินเข้ามาหาว่าพี่คิงออกแบบให้ผมหน่อยอะไรอย่างนี้
ได้ครับได้ได้ครับได้
ได้ได้ได้หมดเลยใช่ไหมคะค่ะแล้วเอ่อนอกจากการตัดผมที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะน้องคิง
ได้ครับได้เลยครับ เอ่อตอนนี้มีเสริมนิดนึงครับมีเป็นสระไดแล้วก็หนีบครับแต่ว่าส่วนของผมหญิงเนี่ยคิงยังไม่ได้รับ
เป็นลูกค้าผู้ชายนะคะเพื่อนๆ
ผู้ชายครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าสุภาพสตรีอยากจะมาก็มีบริการสระไดหนีบ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่าแต่ว่าตัดผมหญิงนี้ยัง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 
ยังครับยัง
หญิง
ไม่รับ
หญิงนี่น่าจะเป็นแนวแบบทอมทอมนี้น่าจะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ได้
อ่าสั้นๆอย่างอากุ้ง
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้น
ได้ได้นะเช่น
อย่างเงี้ย ได้อยู่เนาะ
อย่างเชฟก้อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับไม่ใช่แบบทรงผู้หญิง
อ่าหรือหรือผู้หญิงหรือผู้หญิงที่แบบไถแบตเตอเลี่ยนอย่างนี้
อ่าได้เลยครับถ้าอย่างนั้นได้เลยครับ
อย่างนี้รับนะคะ
ผู้หญิงที่ต้องการจะตัดทรงผมเหมือนผู้ชาย
รับเลยครับ
อ่
ได้อย่างนั้น
อ่
าทรง
มากกว่า
า
ทรงแบบทอมบอยทรงแบบผู้หญิง
ครับเออ
ได้เลย
ใช่ใช่
ทันสมัยอย่างนี้น้อง
ใช่ครับ
ผู้หญิงทันสมัย
คิงรับอยู่
รับเลยรับครับรับ
ค่ะ
ผู้หญิงมั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรา
ใช่แล้วทำสีทำสีคิงรับ
ใช่
เคมีก็รับครับรับครับ
รับรับเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พอจะบอกเอ่อค่าบริการประมาณอย่างตัดผมทั่วไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะเผื่อลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นอันนี้บอกได้ไหม
อืม
ได้ครับได้ครับเอ่อถ้า
ครับครับ
เริ่มต้นเริ่มต้น
ถ้าถ้าถ้าอย่างเด็กนะครับเด็ก
ครับ
เด็กคิงจะตัดสี่ถึงห้าขวบขึ้นไป
ครับ
ต่ำกว่านั้นคิงจะไม่ตัด
อื ม
เพราะว่าเออเด็กอะก็ค่อนข้างที่จะ control ยาก
อืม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 
<coughs> แล้วก็แบบบางที
เขาก็จะมีความงอแงเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตัดทุกทรงเลยคิงคิดแค่ราคาเดียวร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทค่ะเพื่อน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดตัดแล้วก็สระผม
ๆอืม
แล้วก็เซ็ตผมให้ด้วยเนี่ยคิงจะคิดสองร้อย
อืม อ่าเนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิด fade เขาเรียกว่า fade นะครับ
เฟด
fade แล้วคิดง่ายๆเอ่อนึกนึกไม่ออกก็นึกถึงนักฟุตบอล
ครับ
ที่เขาจะไถเกรียนๆอ่ะคล้ายๆแบบลุงพันธุ์เงี้ยอ่า
อ๋อ
อ่า
เรียกว่า
ทำเป็นตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย
fade อ่าไม่ใช่ครับเอ่อ fade หมายถึงว่าการไล่ไล่เงา
มี ไล่ระดับ
อ๋
ใช่ครับ
อื
คิงจะคิดอยู่
อ
ม
ที่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเพราะว่าพวกนี้มันจะยากหน่อย
ครับ อื
ครับ
อ๋อเฟดนะคะ
ม
ใช่ครับแล้ว
เพื่อน
เฟดไล่ระดับ
ก็มีย้อมปิดผมขาว
ๆอ่าย้อมปิดผมขาว
อืม
สองร้อยครับสองร้อย
ก็มี สองร้อย
ก็จะมีทั้งเคมีทั้ง
อืม
herb
อืมมี herb ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ราคาเท่ากันก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิม
อืม
King Barber Concept เดิม ผู้สูงอายุตัดฟรีครับ
อ๋อ
อ๋อผู้สูงอายุตัดฟรี
อันนี้
ผู้สูงอายุนี่ต้องเน้นขึ้นอายุเท่าไหร่ครับ
ต้องต้องดูบัตรประชาชนว่าหกสิบอย่างนี้เหรอคะ
เอ่อไม่ครับก็คือถ้ารู้สึกว่า เขาเขารู้สึกสูงอายุอะครับก็
เขารู้สึก
<laughs> ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอ่า
ก็มาบอกน้องคิง
เออ
ใช่ครับ
ได้เลย น้องคิงก็ตัดให้ฟรีเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อื
โอ้ใจดีมากๆ
ม
แต่ตังค์ไม่พออะไรเงี้ยบอกกันได้เลย
เลย อ่าบอกกันได้เลย
ได้ได้
ใช่ครับ
ค่ะค่ะใจดีมากเลยก็ถือว่าเป็นการทำบุญ
ช่างใส่ผมจิตอาสา
ช่าง
<laughs> จิตอาสาเพื่อลูกค้า
เป็นการทำบุญทางหนึ่งนะคะถ้าใครรู้สึกว่าสูงอายุเดินมาหาน้องคิงเลยค่ะ
ใช่ อืม
ได้เลยครับ
อย่าสูงอายุแต่อยากหล่อแล้วทีนี้ร้านน้องคิงเนี่ยเปิดทุกวันไหมเอ่ย
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมง
กี่โมงครับ
แปดโมงถึงสองทุ่ม
แปดโมงถึงสองทุ่ม
แปดโมงถึงสองทุ่มเลยนะ
ใช่ครับ
การเข้ามาเนี่ยควรจะ walk in หรือควรจะนัดก่อนดีน้องคิง
เออถ้าจะให้ดีครับเออน่าจะ โทรนัดดีกว่า
โทรนัด
เดี๋ยวนี้ทัน
ใช่ครับ
ค่ะ
สมัยทันสมัยเบอร์โทรทั้งนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โทรนะคะเดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ในที่ในคลิปนี้นะคะนัดมาก่อนอย่างทีมเราเนี่ยก็มีการนัดหมาย
แหละ อืม มีเบอร์โทรอืม หรือใครยังไม่มีเบอร์โทรก็ขี่รถผ่านมาก็แวะมาถามก่อนก็ได้
ก็ได้ว่านัดวันเวลาเพราะว่าเปิดทุกวันอยู่แล้ว
ครับ ใช่
เปิดทุกวันครับ
อ่าโอเคค่ะ
แต่ว่าบางทีก็มาอาจจะเห็นแบบปิดม่านเพราะว่ามันมืดจะคิด
ให้ให้กดกิ่งหรือเปล่า
ใช่ครับมีกิ่ง
มีกิ่งอยู่หน้าร้านนะคะเพื่อนๆสามารถกดกิ่งได้
เออมีกิ่งให้กดอืม ครับ
แล้วเดี๋ยวช่างตัดก็จะออกมาปรากฏกายให้ท่านเห็น
ได้ครับ
<laughs> น้องคิงมีอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์หรือฝากบอกถึงชาวขอนแก่นว่าตอนนี้ King Barber ได้มาอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อก็อยากฝาก พี่น้องบ้านอีสานบ้านเรานี่แหละครับ
ครับ
ครับ
คิงก็ไม่ได้ ไม่ได้มาอยู่ตั้งนานแล้วก็
ครับ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนสไตล์อะไรเงี้ยก็ เชิญมาตรงนี้ได้เลยนะครับยินดี
ที่ King Barber
ใช่ครับ
อืม
ว่าวอีสานได้บ่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อยู่ในบ้านหนองหลุบเนาะอ่าง่ายๆหนองหนองหลุบ
เอออยู่บ้านอยู่บ้านหนองหลุบค่ะ
ใครที่อยู่โซนเนี่ยหมู่บ้านต่างๆใกล้ๆหนองหลุบเนาะ
เออ
อ่าก็ มาลองใช้บริการครับมาลองใช้บริการ
มาเลยนะคะไม่ไม่ไม่ได้ไกลค่ะถ้าสมมติว่ามาเส้นมะลิวัน
ครับ อืม
ก็ทางไปบ้านอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านอินิซิโอ
ครับ
ปากทางเขาเรียกอะไรนะปากทางบ้านหนองหลุบเนาะ
ปากทางบ้านหนองหลุบ
อ่า
ใช่พิกัดนี้จะง่ายเดี๋ยวเราจะเอ่อปักปักแผนที่ไว้ให้ในคลิปค่ะ
ครับ ครับ เออทำแผนที่ให้
ก็นี่ก็ได้ครับกายบ้านเป็ดมา
กายบ้านเป็ด
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ยูเทิร์น
ยูเทิร์น
จะพอเซเว่น
อืม ครับ
อ่า
ครับอยู่หน้าปากซอย
อยู่หน้าปากซอยแล้วก็ตรงเข้ามา
แล้วก็ตรงเข้ามา
ก็จะเห็น King Barber อยู่ทางขวามือ
ขัวขัว
ทั้งขวาทั้งขวา
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะว่าวอีสานบ่ได้เด้อขวา
ไม่
อันนี้ก็
ขวา
อืม
ไม่ไม่ค่อยถนัดอะไรเจ็บเจ็บลิ้น
<laughs> เจ็บลิ้น
ใช่ครับ
โซนโซนแถวนี้เนาะก็ไม่ต้องแบบเข้าไปในเมืองไม่ต้องเดินทางประหยัด
ไม่ต้องไปในเมืองไม่ไกล
ประหยัดเวลาประหยัดค่าเดินทางครับลองมา
ใครที่อยู่ ใช่
อ่า
ใช้บริการ
ใช้บริการมาดูฝีมือที่นี่กันนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงก็จะได้เป็นลูกค้าประจำเนาะ
ใช่ใช่
ตัดครบร้อยครั้งตัดฟรีหนึ่งครั้งหรือเปล่า
เดี๋ยว
เอ่อ สิบครั้ง
สิบครั้ง
ฟรีหนึ่งครั้ง
อ่าสิบครั้งฟรี
ฟรีหนึ่งครั้งจริงดิ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งครั้งนะช่วงโปรโมชั่น
อ๋อแล้วเราทำยังไงมีสตองสแตมป์
เออ
อ่ามีครับมีครับ
มีโอ้
มีสแกนใบหน้า
อ๋อ
มีมีก็เหมือนร้านน้ำอะครับที่ที่ปั๊มปั๊มปั๊ม
อ่ามี
เออ
ปั๊ม
มีปิงปั๊ม
นะครับโปรโมชั่นช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนั้นลุงเหลืออีกเก้าครั้ง
เอ
ใช่ครับ
ลุงได้ตัดฟรีนะลุงนะโอเค
อ โอเคครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองช่องนะคะก็ฝาก
ใช่ครับ
The King Barber
ฝาก King Barber เนาะครับ
น้องหลุบขอนแก่น
หนองหลุบขอนแก่น
มาใช้บริการกันค่ะเพื่อนๆ
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวตามมาดู
อืม
บรรยากาศการแล้วก็ลีลาการตัดผม
โอกาสรีวิวกันครับ
ของน้องคิงกัน
ได้ครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ก็เดิมทีเนี่ยผมน้องเชนก็จะฟู ผมก็เลย จัดการทำให้เปลี่ยนทรงอีกอย่างหนึ่งให้มันเป็น ที่แรกเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้มันฟูมากเลยตอนนี้ก็จะกลายเป็นคอมมา โดยสมบูรณ์แบบประมาณนี้หน้าตาก็จะดูสดใสดูวัยรุ่นขึ้นที่อาจจะดูโตกว่า วัยไปนิดนึงตอนนี้ก็สมกับวัย ประมาณนี้ครับ